เอาแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับหมอตั้ม
เย้ เริ่มเลยเหรอ นี่คือเริ่มแล้วเหรอ อ่ะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอรู้แล้วเหรอทำอะไรวันนี้
เอาจริงยังไม่รู้เลย แต่ว่าค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าซื้อของมาแบบครอบคลุมทุกอย่าง นี่
หมอถนัดฟาสต์ฟู้ดป่ะครับ
ฟาสต์ฟู้ดเหรอ แต่แต่นี่คือให้มาทำอาหารสุขภาพไม่ใช่เหรอ แต่ให้ทำฟาสต์ฟู้ดเหรอ
ใช่
อ่ะแต่แต่ก็โอเคเนี่ยซื้อขนมปังมาด้วยอ่ะเตรียมมาไว้ละอ่ะ
แต่มันจะง่ายไปสำหรับหมอ
อ่ะ
ฟาสต์ฟู้ดสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจ
หืม ยังไงนะ
สำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจ
สำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจ
ใช่
เออ <laughs> คือข้อแรกของคนเป็นโรคหัวใจคือ ห้ามกินฟาสต์ฟู้ดเลยนะ
หรอ แล้วมันมีวิธีแก้ไหมหมอถ้าอย่างเงี้ย
เออ อ่ะอย่างน้อยมีปลา มีกุ้งก็เดี๋ยวลองดู
แต่มันจะง่ายไป
ยังยังง่ายไปอีกเหรอ นี่คือยังง่ายอยู่อีกเหรอ
สำหรับหมอเนี่ยทำอาหารแล้วเนี่ยทุกๆรายการมีการชิมใช่ไหมรายการนี้ให้หมอชิมตอนทำ
หึ ก็คือให้แบบเดาๆเอาว่ารสชาติออกมาเป็นไงเหรอ
มันเป็นการทดลองไงหมอ
อ๋อโอเค มันคือ Food Lab ใช่ปะเป็น
อ่า
มันคือการทดลองทำอาหาร เราได้มาทดลองกันว่ารสชาติสุดท้ายออกมาเป็นยังไง กินได้ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนกัน
ไม่เป็นไรหมอมีตัวช่วย
จริงป่ะ
ใช่
อ่ะ เอาตัวช่วยมาเลย นี่คือตัวช่วยแล้วป่ะ มีแค่นี้เลย อ่ะ มาลองดูสักทีมา มาทดลองทำอาหารกันสักที
แล้วเมนูอะไรอ่ะหมอตอน
ครับ เมนูเหรอ ไหนๆเราก็มีปลาแซลมอนแล้ว มีกุ้งแล้ว มีขนมปังเบอร์เกอร์แล้ว เดี๋ยวทำเป็นเบอร์เกอร์ซีฟู้ดดีไหม เออ แต่ว่าเราทำให้มันดีต่อสุขภาพมากขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากหอมใหญ่ก่อนแล้วนะครับ ทำหอมใหญ่แบบ caramelize onion
ฮะฮะอะไรคาราไมอะไร
caramelize onion
มันคืออะไรครับ
คือถ้ากินเบอร์เกอร์มันจะมีแบบเป็นหอมใหญ่แบบหวานๆอยู่ข้างบนอ่ะเคยเห็นปะ วิธีทำก็คือง่ายๆ ก็คือหั่นแบบหั่นช่างมันเลยอะเอาแค่ชิ้น เล็กลงเฉยๆ แล้วก็ให้มันสุกง่ายขึ้น อ่ะ อันนี้เสร็จเราก็จะใส่เป็นน้ำมันมะกอกนะครับ น้ำมันมะกอกมันดีกว่าตรงที่มันเป็น ไขมันที่ไม่อิ่มตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยลดไขมันไม่ดีในเลือดได้ มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคหัวใจได้ ก็ใส่แค่พอเคลือบกระทะนะครับ เราก็ดูว่า น้ำมันมะกอกที่เราเลือกใช้อ่ะมันเป็นแบบ extra virgin virgin หรือว่าเป็น light
ต่างไงครับ
มันต่างกันตรงที่วิธีการคั้นน้ำมันมะกอกมาเนี่ย ถ้าเกิดเขาเพรสออกมาจากตัวมะกอกสดๆเลย โดยที่ไม่ปรุงแต่ง อะไรเลยอ่ะเขาจะเรียกว่า extra virgin แต่ถ้าเกิดเขาเอาไปผสมน้ำมันอื่นๆให้มันทนความร้อนมากขึ้นหรือว่าให้มัน มันเอาไว้ทอดได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะผสมพวกน้ำมันอื่นๆเช่นคาโนล่าผสม sunflower อย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกเป็น light ปุ๊บเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยอันนี้คือเราจะทำให้หอมใหญ่มันนิ่มก่อนถ้าเกิดเราตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ย มันก็จะ grill ไปเรื่อยมันก็จะนิ่มยากแค่แล้วก็ใช้น้ำลงไปช่วยก่อน แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย อันนี้คือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังในผู้ป่วยโรคหัวใจเพราะว่าถ้าเป็นโรคหัวใจแล้วเนี่ยเขาก็จะแบ่งระยะของโรคหัวใจเหมือนว่าเป็น โรคหัวใจล้มเหลวหรือเปล่าหรือว่าต้องควบคุมปริมาณน้ำไหมอย่างเงี้ยครับ การที่เรากินเกลือเยอะๆเนี่ยมันก็จะพาเอาตัว น้ำที่เรากินเข้าไปเนี่ยสะสมในหลอดเลือดแล้วก็ไม่ออกมาข้างนอกทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ง่ายอย่างแรกที่ต้องระวังเลยคือเกลืออย่างที่สองคือถ้าเกิดเราเป็นโรคหัวใจที่แบบ ขั้นวิกฤตแล้วเขาก็จะจำกัดปริมาณน้ำต่อวันว่าแบบกินไม่เกิน หนึ่งพัน ซีซีกินไม่เกิน แปดร้อย ซีซีหรือกินไม่เกิน หกร้อย ซีซีแล้วแต่ระยะของโรคอย่างที่สามเลยคือต้องควบคุมโรคที่ไม่ให้ทำให้โรคมันแย่ลงเช่นอย่างโรคหัวใจอ่ะมันจะแย่ลงเมื่อเบาหวานเราคุมไม่ดีความดันเราคุมไม่ดีหรือไขมันเราคุมไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูโรคร่วมพวกนี้ด้วยว่าเราต้องคุมให้ดีที่สุดอย่างที่บอกว่าเนี่ยเราก็พยายามเลือกใช้น้ำตาลจากธรรมชาติโดยไม่ต้องเติมน้ำตาลอะไรลงไปเพิ่มเนาะหรือแม้กระทั่งความดันเนี่ยเราก็อย่างที่บอกไปแล้วควบคุมเกลือนะครับหรือไขมันเองก็เลือกเป็นไขมันที่ดีต่อร่างกายที่มีไขมันไม่อิ่มตัวเยอะ อ่ะเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งตัวหอมใหญ่ไว้เลยเราก็จะมาทำตัวเบอร์เกอร์แหละ คือให้หอมใหญ่ตอนเริ่มต้นอ่ะมันเปื่อยก่อน คราวนี้ สำหรับตัวเบอร์เกอร์ง่ายๆเราก็ใช้แซลมอนกับกุ้งผสมกันเนาะอย่างแซลมอนเนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อเรื่องไขมันอยู่แล้วว่ามีปริมาณไขมันเยอะแต่ว่าเป็นไขมันดีแล้วก็มีโอเมก้าสามเยอะนะครับ เราก็ใส่ลงไป อันนี้เราสับละเอียดนะครับประมาณหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ ใส่กุ้งลงไปนะครับกุ้งเนี่ยข้อดีคือปริมาณไขมันเนี่ยอาจจะต่ำกว่าตัวแซลมอนเนาะแต่ว่าปริมาณโปรตีนเนี่ยสูงพอๆกัน อันนี้เราก็เลือกเฉพาะส่วนเนื้อไม่เอาส่วนหัวมาเลยก็หนึ่งร้อยกรัมเหมือนกัน พวกอาหารทะเลอ่ะคอเลสเตอรอลสูงก็จริงแต่ว่าตัวกุ้งเนี่ยเมื่อเทียบกับอาหารทะเลชนิดอื่นแล้วอ่ะมันน้อยกว่าเยอะแต่ว่าข้อดีของกุ้งคือมันมีปริมาณโปรตีนที่สูงเช่นเดียวกันมันเป็นโปรตีนที่ถือว่าเอามาทดแทนอกไก่ได้เลยนะเวลาเราเบื่ออกไก่มากๆอีกอย่างหนึ่งคือตัวแซลมอนอ่ะเวลาเราสับละเอียดอ่ะมันจะไม่ค่อยเกาะตัวกันเหนียวมากเราก็เลยใช้กุ้งเนี่ยสับให้ละเอียดแล้วมันก็จะเกาะตัวกันเป็นชิ้นได้ง่ายกว่า ผมเราก็ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย นี่เราก็เอาออกมาโรยดูก่อนไม่งั้นเราจะกะปริมาณเกลือไม่ได้ ชุบชุบชุบ อ่ะเสร็จปุ๊บเราก็ปรุงรสด้วยผักต่างๆนะครับอันนี้เราใช้เป็นต้นหอมเนาะ ก็หั่นให้มันเป็นละเอียดเหมือนเหมือนโรยข้าวผัดอ่ะ แล้วก็ใส่มายองเนส มายองเนสต้องเลือกแบบไหมจริงๆก็เลือกมายองเนสที่เขาจะเขียนว่า real mayo ก็คือเขาจะทำจากตัว น้ำมันคาโนล่าแล้วก็ใส่ไข่แดงกับตัวน้ำส้มสายชูเล็กน้อยแต่ว่าบางยี่ห้อเขาจะผสมน้ำตาลลงไปเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมครับ เราก็พยายามเลือกดูดีๆว่ามายองเนส ของที่ไหนเนี่ยมันดีกว่ากันมีน้ำตาลน้อยกว่ากันอ่ะโอเคเสร็จปุ๊บ เราได้เบอร์เกอร์เรียบร้อยแล้วเราก็เนื่องจากว่าเราจะไม่ได้เปลืองกระทะมากเราจะทำตัวขนมปังก่อน ให้มันกรอบกระทะแบบไฟไฟอ่อนถึงไฟกลางนะครับแล้วก็ใส่ ขนมปังเบอร์เกอร์ลงไป อันนี้ย่างขนมปังเราก็ไม่ต้องใช้เนยเลยเนาะปกติ ทำเบอร์เกอร์เขาจะชอบทาเนยก่อนแล้วก็เอาไปปิ้งเพราะว่ามันจะกรอบแล้วหอมกว่าแต่อันเนี้ยคือเราใช้กระทะแบบไม่ใส่อะไรเลย มันก็กรอบด้วยตัวของมันเองได้
แต่มันจะอร่อยไหมหมอ
อืม อร่อยหรือถ้าเกิดอะสมมติว่าอยากให้มันมีน้ำมันนิดนึงเราก็ใส่เป็นน้ำมันมะกอกทา ได้เหมือนกัน
ไม่หอมเหมือนเนยเหรอ
มันจะคนละกลิ่นกันแต่ถ้าเกิดเราเป็นโรคแล้วก็ต้องละเว้นเนยนิดนึงอะเนาะ ต้องแบบเอาตัดเนยออกไปสักนิดนึง เดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายว่าอร่อยไหม
ก็ไม่ได้
อืมเนี่ยชิมมันก็ไม่ได้เนาะเราก็ไม่รู้ตั้งแต่ตอนนี้ว่ามันอร่อยไหมคราวนี้การลงปลาพวกปลาหรือซีฟู้ดครั้งแรกถ้าไม่ให้ติดกระทะเนี่ยคือต้องให้กระทะมันร้อนแล้วก็น้ำมันมันร้อนนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราลงลงไปในกระทะเย็นเนี่ยทุกอย่างจะติดกระทะหมดเลย
อันนี้เป็นอะไรครับหมอ
อันนี้เป็นกรีกโยเกิร์ตครับใช้แทนตัวมายองเนส โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูเบอร์เกอร์ของเราซึ่งใช้เป็นปลาแซลมอนกับกุ้งแทนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า อร่อยอย่างที่เราคิดไว้ไหมเพราะเราไม่ได้ชิมเลยเดี๋ยวเชิญกรรมการนะฮะ
นี่คือผู้ป่วยหน้าผู้ป่วยโรคหัวใจของเรา
ถูกต้องเป็นผู้เสี่ยงโชคแล้วนะฮะเอาได้ไหม
เอาชนครับ
หนึ่งสองสามเออเพื่อสุขภาพนะครับ อืม ยังไงครับ เอาเอาเลยครับเอาเลยครับ <laughs> อันนี้เรามั่นใจแล้วว่าผลต้องออกมาดีแน่นอนนี่
หมอคิดว่ายังไงก่อนตอนนี้ถ้าที่เรา
เอาจริงว่ามั่นใจมากว่าอร่อยหลังจากที่ได้ชิมเมื่อกี้แล้ว
มันเป็นยังไงมันรสชาติอะไรทำไม
คือรสชาติมันมีความแบบ เค็มแล้วก็กลิ่นทะเลแบบแซลมอนแล้วก็กุ้งแบบมาชัดเจนมากแต่ก็ยังมีความแบบซ่อนหวานซ่อนเปรี้ยวนิดนึงแบบเป็นหินของแบบเลมอนแล้วก็เป็นมายองเนสกับตัวโยเกิร์ตผสมกัน
สามคนครับรสชาติผ่านหรือไม่ผ่านหนึ่งสองสามยก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโห
เรียกว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จ
คือจริงแกล้งมันไม่มั่นใจกันแหละโอ้ อ่ะจบไปแล้วกับการทดลองเมนูแรกของผมนะครับเป็น เบอร์เกอร์กับแซลมอนแล้วก็กุ้งนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจเดี๋ยวมาดูกันว่าคราวหน้า Food Lab เนี่ยจะท้าให้ผมทำเมนูอะไรแล้วก็สำหรับผู้ป่วยอะไรนะ แต่คือจบวันนี้แล้วก็แบบมั่นใจมากแล้วว่าทำอาหารเนี่ย ไม่ต้องชิมก็อร่อยนี่แล้วคราวหน้าเจอกันครับผม
เบอร์เกอร์อร่อยครับชอบ อะไรนะกุ้งแซลมอนนะ อร่อยครับ
อ่า มันเหมือนหมูสับนะแต่ว่าก็โอเค มาทำงานอิ่มแล้ว <laughs> ดีดีเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับห่อกลับบ้านด้วย
ดีอะ
ดีดี